ล่าพยัคฆ์ เป็นผลงานการสร้างของรัศมีฟิล์มโดยรัศมีเป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณเทิดดาวไทยและก็ป้อมเพชร หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 เดือนมกราคม ปี 2526 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทย พอลลี่ ลอนดอน และลาดพร้าวสะพาน2พระเอก2คนนะครับคุณทูลหิรัญยทรัพย์คุณสมบัติเมธานีส่วนนางเอกนั้นคุณนวรัตน์ยุคตนันท์คนนี้แหละครับ ฝ่ายผู้ร้ายจะเป็นคุณนาถภูวนัยคุณฤทธิ์ลือชา ในใบปิดโฆษณาหนังนะครับเขาจะบอกว่าใครล่าใครในเรื่อง ล่าพยัคฆ์นะครับเพราะว่า ดูแล้วก็ยังงงๆนะครับว่าใครจะล่าใคร แต่พอมาดูหนังนะครับถึงรู้ว่า คนที่ถูกล่าก็คือคุณทูลนะครับ ส่วนคนที่ตามล่าจะเป็นคุณ สมบัติเมธานีนะครับในเรื่องนี้จริงๆสองคนนี้เป็น ทหารนะครับเป็นเพื่อนกัน ในสนามรบแต่ว่า สมบัตินั้นถูกจับแล้วก็ถูก เอาโซ่รัดหัวจนความจำเสื่อมนะครับ ส่วนคุณทูลนั้นเมื่อกลับมานะครับพบว่า น้องสาวนั้นไปอยู่กับคุณนาถนะครับ แล้วพ่อก็ถูกทำร้ายนะครับแล้วเหลือพระศักดิ์สิทธิ์องค์นี้แหละครับที่เป็นสมบัติตกทอดคุณทูล ยิงฟันแทงไม่เข้านะครับ เราก็จะเปิดชัวร์คุณสมบัติเมธานี ในชุดทหารพรานอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเป็นคนสติไม่ค่อยดี แต่ว่าฝีมือนั้นเหนือชั้นนะครับจากนี้ต่อสู้กับคุณ โจ๊กท่าฉลอมนะครับซึ่งเป็นลูกน้องของคุณ ฤทธิ์ลือชานะครับเห็นไหมครับสมบัติได้ปืนมา สมบัติในเรื่องนี้แม่นปืนนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ ถูกทำร้ายจนความจำไม่ค่อยดีนะครับความแม่นก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วแต่ใครจะชักจูงนะครับให้ไป ทางไหนนะครับก็เลยถูกคุณ ฤทธิ์ลือชานะครับ นี่นะครับเข้ามาชักจูง ชวนไปทำงานด้วยคุณสมบัติก็ไปนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็ไปไปก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันคุณทูลนั้นเมื่อรู้ว่าพ่อคือคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมในเรื่องนะครับ ถูกฝ่ายคุณ นาถหัวไหนนั้น ฆ่าตายนะครับก็จะตามล่ากันละครับ นี่ครับคุณทูลครับลูกน้องหนีไปอีกคนหนึ่งมาที่คุณฉัตรมงคลชัยนะครับนี่คุณนาถนะครับ เอาน้องสาวเข้ามาแล้วก็ยังจะฆ่าพ่อยังจะฆ่าเขาอีกนะครับ ตอนนี้ก็คุณ นวรัตน์ยุคตนันนะครับ จะถูกคุณนาถภูวนัยนั้น ปลุกปล้ำนะครับคุณทูลก็เข้ามาช่วยครับ นี่ครับคุณทูลต่อยกับคุณนาถ คุณนาถภูในนั้นระยะหลังๆมักจะได้รับแสดงเป็นบทผู้ร้ายแบบนี้แหละครับ นี่ปี 2526 นะครับ เป็นภาพจากม้วนเทปวิดีโอที่ออกให้เช่าในสมัยนั้น วันนี้ตัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเน้นฉากคิวบู๊เป็นสำคัญนะครับคุณดูดอกกระโดนนะครับ กับคุณนวรัตน์ยุคตนัน นี่ครับสองเรียกว่า สองผู้ยิ่งใหญ่ของเรื่องนี้นะครับที่จะตามล่า นี่คุณสวัสดิ์เมธานี ต่อยกับคุณโจ๊กท่าฉลอมอีกแล้วครับ นี่ครับในตลาดนะครับ เป็นหนังที่ค่อนข้างดูสนุกนะครับ แรกๆที่เห็นชื่อ ตั้งว่า เรื่องล่าพยัคฆ์นะครับก็ชื่อคล้ายๆหนังต่างประเทศนะครับ แต่ว่าจริงๆนั้นก็คือ หนังบู๊ไทยเรื่องหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับคุณโจ๊กท่าฉลอม ไปดูนะครับ ในเรื่องแม้จะสติไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าฝีมือการ ต่อสู้ ได้ปืนแล้วนะครับ ดูนะครับสมบัติควงปืนนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับแบบนี้นะครับ คงจริงๆเลยนะครับดูครับ แล้วก็ให้มาเก็บคุณทูลนะครับยิงครับ ถูกไหมครับ ถูกครับเก็บไปแล้วนะครับคุณทูล ลูกน้องก็เก็บคุณทูลจะเอาไปทิ้งปรากฏว่า เพราะพระศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อทิ้งไว้ให้นั่นแหละครับทำให้คุณทูลนั้นไม่ถูกยิงตายนะครับก็กลับมายิงฝ่ายผู้ร้าย และทีนี้เริ่มรู้ชัดขึ้นนะครับก็เลยต้องออกตามล่า กลายเป็น คุณทูลนั้นล่ากลุ่มนี้แหละครับกลุ่มคุณนาถภูวนัยคุณฤทธิ์ลือชา ฝ่ายคุณนาถภูวนัยคุณฤทธิ์ลือชาก็เอาสมบัตินะครับมาตามล่าคุณทูล เอกครับ ยิงกันอุตลุดนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าใจว่ามีช่องอื่นลงไว้เต็มเรื่องนะครับก็ลองตามไปดูนะครับถ้าจะฟังเสียง ของเรานี่ต้องใช้วิธีบรรยายนะครับเพื่อที่จะให้ช่องนั้นคงอยู่นะครับไม่งั้นไม่มีช่องแน่นะครับ คุณทูลนะครับ ตำรวจตามมานะครับ ยิงสู้ตำรวจ นี่ครับ คุณ พ่อนะครับพ่อคุณนวรัตน์นะครับ นี่ครับมาฉุดคุณนวรัตน์ไป เพื่อที่จะไปเป็นตัวประกันนะครับ ตอนนี้ยังจำอะไรยังไม่ได้นะครับทีนี้ก็มาดวลกันสองคนนะครับ นี่ครับตอนดวลนี่แหละครับ ตาพร่านะครับ แล้วก็ต้องต่อสู้กันอีกนิดหน่อยนะครับ คุณทูลนั้นรู้นะครับว่านี่คือคนที่ตัวเอง รักตัวเองเคารพนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงเป็นแบบนี้นะครับ ต่อยกันนะครับ หลังจากต่อยกันฉากนี้แหละครับถึงทำให้คุณสมบัตินั้นความจำกลับคืนมานะครับ ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าตัวเองถูกหลอก ให้มาฆ่ากัน นี่ครับ เคลียร์กันแล้วนะครับ ทูลก็ ออกตามล่าผู้ร้ายตอนนี้ยิงคุณ ฉัตรมงคลชัยนะครับ คุณฉัตรมงคลชัยนี่ดีกรีพระเอกเก่าเลยนะครับ หลังๆนี่เป็นฝ่ายผู้ร้ายหมดนะครับ แล้วคุณ สมบัติก็มาที่นี่แหละครับ คุณที่มาก็เล่นนะครับเล่นเป็นน้องสาวนะครับถูกหลอกนะครับ จริงๆมีถูกหลอกให้ไปเอาพระจาก คุณทูลที่เป็นพี่ด้วยนะครับ นี่คุณแป้นปลื้มสะชัยนะครับคุณนาถภูวดาย ยิงถังน้ำมันนะครับเพื่อที่จะ เผานะครับ คุณสมบัตินะครับยิงคุณโจ๊กท่าฉลอมไปแล้วครับ คุณเหมนะครับคุณนาถ สกัดมันไว้นะครับยิงกันนะครับฉากท้ายเรื่องแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาที่เห็นบ่อยๆนะครับในหนังไทยนะครับ คุณสมบัติตามยิงนะครับ คุณฤทธิ์พาคุณนาถไปพาคุณดาวรัตน์ไปคุณนาถวิ่งตามนะครับคุณทูลก็ตามล่านะครับ นี่ครับรถคันนี้ครับ ฤทธิ์ลือชาเป็นคนขับรถคุณสมบัติแม่นแล้วนะครับตอนนี้ ยิงครับ ฤทธิ์ เรียบร้อยครับ เหลือคุณนาถครับ ออกจะยิงนะครับ ยิงสกัดไว้ให้นะครับ นี่แหละครับหนังเรื่องล่าพยัคฆ์นะครับที่ออกฉายในปี 2526 ครับ